สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ เห็นเป็นกล่องอยู่ข้างหน้านี่คือ นี่ครับนมพัทลุงนะครับกล่องนมพัทลุงรสจืด หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าที่พัทลุงเนี่ยก็มีฟาร์มโคนมเหมือนกันนะครับ มีฟาร์มโคนมของเขาด้วย พัทลุงจะอยู่เป็นจังหวัดที่อยู่ระหว่าง นครศรีธรรมราชกับจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็หลายคนไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่เพราะว่าเป็นจังหวัดเขาเรียกว่าเป็นจังหวัดทางผ่านนะคนจะเลยไปหาดใหญ่ไปสงขลานะครับ หรือขณะเดียวกันคนก็ข้ามไปนครเลย นี่ครับมีรถส่งนมจอดอยู่ที่หน้าร้านด้วยตรงนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณคิวรถตู้นะครับ ครับมีไอติมนมสดด้วยคิวรถตู้ที่จะอยู่ใกล้กับถนน สายเอเชียสายใหญ่ด้านนอกนะครับ ของที่ออกมาจากตัวเมือง นะครับ นมพัทลุงนะครับมีเป็นแบบซองด้วยนมสดพาสเจอร์ไรซ์นะฮะ ครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูที่อยู่ของ เนี่ยครับ ผลิตโดยสหกรณ์โคนมพัทลุงจำกัดหมู่ที่1ตำบลนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ก็มีไอติมก็แวะไปทานมาครับเพราะว่าผมกำลังจะไปขึ้นรถตู้ต่อไปที่หาดใหญ่ครับ ก็ใครที่รอรถตู้ไปหาดใหญ่ไปนครอะไรเงี้ยก็รอแถวนี้ได้